สวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องป้องปายเมื่อสุขูชุ่คน,นอิจการอกพงศิภาพี่น้องมากินอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาพี่น้องซื้อมาสองกิโลพี่น้องกุ้งแช่ตัวบุ้ใหญ่หนึง่งกินกับน้องกับนุง่งคือเกาพี่น้องเลยบรรยากาศกับยูอหองคือเกาเลยก็อันนี้ก็คือลวกกุ้งนะพี่น้องลวกกุ้งเด้อพี่นอ้องเด้อแซ่บๆได้บ้านนี้กุ้งตัวบุ้ใหญ่หนึง่งซื้อมาสองกิโลพี่น้องมีจานหรอกหาจานให้เราเนี่ย

แฉกเพน่อก้าวพี่น้องเลยช่วงนี้บุหควจะกินนี่ยังนะมันบุมีน่าจะกินเลยพี่น้องนะยอย่างอื่นกับบุคิดอยากเลยนะน้ม่แจงน้ำใหม่เอาล่ะาไปไหน่ออ่ะกินก่บ้างวะกินกิ่อยกี่น้อยกเดี๋ยว น,น้ำรั่งเลยโอ้ยห่นท้องอุ่นและวพี่น้องแซ็บเอืบอือ มวีโควิดบดโิดทำกินแล้วจะแบบว่าค <group> ือ่อยไกใส่น้่งันมามามาแซ่บๆด้วยพี่น้องไมยากครับโงกันตัวเองมันก็แล้วมันพี่เขาจะ้นะ i mm -hmm.

อิ่มไหมบ้างวออิ่มนะไหมพี่น้องไหยคอเป็นคำจุดท้ายด้ไหมนะีอืมพกันโองเกิดงานอะไรกัน <c oughs> <c oughs> เอ,อ,อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกินได้พอจะจำนี่ล้วสำหรับคลิปนี้ก็มีกุ้งแช่น้ำปาลามาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเลยก่อนอื่นก็ ขอบพงศ์กับเคขอบคุณหลายๆขอขอบมุกขอขอบใจอ่ามืดสุขคู่จุคนที่เขามาติดตามช่องบ่าวพงศ์เลยมากดอ่าติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งหน่ยบ่าวพงศ์ทางหดกะเคาะขอบคุณหลายๆขอขอบใจมืดสุขคู่จุคนนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับโบมี่ยังไลน์นะมันเนี่ยสำหรับคลิปนี้บ่าวพงศ์กับเคาลาไปก่อนเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับสบายดีไปละบ๊ายบายอือ